โอ้ยลูกสาวเก่งแล้วลูกเก่งมากแล้วนะ
โอ้ย
เราต้องเข้มแข็งเพราะเราจะต้องเป็นแรงบันดาลใจให้คนตั้งเยอะ
อืม
เพราะว่าแอนชิลีก็คือ inspiration ของทุกๆคน
ถูกต้อง
เออ
จริงๆ
เออเก่งแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่น้องก็มาเชียร์กันหมดทุกคนเชียร์แอนหมดแล้วเออ
ทุกคนมาอยู่ถึงที่นี่หมด นี่โหไทยแลนด์อ้าว
เออน้องเก่งที่สุดในโลกเลยลูก
ว้า ย
เก่งแล้ว
นะครับโอ้ยโอ้
เออ
ย ได้ยินเสียงไทยแลนด์ไหม
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไทยแลนด์ไหม
ได้ยินเสียงไทยแลนด์ไหม
สุดยอด
อื ม
เออน่าภูมิใจที่สุดแล้วลูกเออ แล้วนี่เราพรุ่งนี้เขามี after party ป่ะตอนเย็นเขายังไม่แจ้ง
วันนี้เลยค่ะ
อ๋อมีวันนี้เลยเหรอโอ้โหกระชับ
เอาวันนี้เหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้ว
วันนี้
ต้องรับแอนกลับมา
แล้วไม่ใช่แล้ว
กลับพร้อมกันได้ไหมคะ
ได้
วันนี้ได้ปะไปเลยปะไป
ไม่
เฮ้ยไป
วันนี้ยังไม่ได้วันนี้
เขาให้ไปค่ะไป
อ่ะแล้วไม่ต้องปาร์ตี้เลยเหรอ
หนูกลับไปปาร์ตี้ไง
ใช่
อ๋อเดี๋ยวไปปาร์ตี้ก่อน
แอนนอนได้เพราะว่าเป็นเตียง เราไม่มีอะไร
ไม่
ปาร์ตี้กี่โมง สองทุ่ม
อ๋อมีเวลาสองทุ่ม
เออโอเคเออเอออ่ะไปเดี๋ยวไปนอนแองจี้อ่ะเดี๋ยวก่อน
เออ โอ้คิดถึงแองจี้
จี้ปาปาปา
เพื่อนรักนะ
มาจากเขาใหญ่เลยดูสิเนี่ย เออเห็นไหม